ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะแพ AraFamily กันที่เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่าสามก๊กเลือดร้อนนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กับ ID ของคุณเดียโบนะเซิร์ฟเวอร์ 83 วันที่ 3 แล้วนะครับเนาะก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนถามว่าเฮ้ยปัจจุบันตอนนี้คุณเดียโบเติมไปเท่าไหร่แล้วนะครับปัจจุบันตอนนี้ VIP 11 นะครับแล้วก็ไปที่ตัวของงานฉลองเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ไปล่างสุดเลยนะครับนี่เติมเงินสะสมครับนี่อันล่างสุดเลยปัจจุบันตอนนี้เติมเงินไปทั้งหมดใน ID นี้นะ 88,533 บาทนะครับ3วันเติมไป 80,000 กว่า 90,000 อ่ะคิดดูบอกเลยว่าโอ้โหตึงๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมเมื่อวานใช่ไหมไปแอบกระซิบคุณเดียโบว่าเฮ้ย เราสู้อันดับ1ไม่ได้ว่ะคุณเดียโบเพราะว่าเขาทำตัวของเตียวก๊กมาแล้วแม่งเป็นอมตะใช่ไหมแล้วต่อจากนั้นอ่ะประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงคุณเดียโบทำทีมจากตอนแรกพลังของอีกฝ่ายประมาณ45ล้านใช่ไหมคุณเดียโบทำ60กว่าล้านเลยนะแล้วปัจจุบันตอนนี้นะครับวันที่3เนี่ยพลังมาเป็น96ล้านแล้วแต่ว่าที่2เนี่ยนะฮะปัจจุบันนี่คือเขาก็ประมาณ80กว่าล้านเหมือนกันคุณเดียโบแอบกระซิบผมมาว่าเฮ้ยคุณภูมิถ้าสมมุติเขาแบบ ค่าพลังแบบเกินเราไปแล้วบอกผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่งจะแบบอัดเพิ่มเติมแต่ว่าปัจจุบันต้องบอกก่อนว่ามันอัดแทบจะเพิ่มเติมไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวละครมันตันแล้วก็ระบบมันปลดล็อกตามวันไงแล้วก็ในอนาคตเนี่ยประมาณ10วันมั้งลิโป้มันถึงจะสามารถ ปลุกพลังได้แต่ว่าระบบปลุกพลังเนี่ยค่อนข้างแพงมันต้องใช้มันต้องใช้ 1,500 เศษเห็นมีคนบอกว่าเติมไป 5,000 บาทเนี่ยได้ประมาณ50 เศษเองโอ้โหผมก็เลยบอกคุณเดียโบว่าโอ้แม่งแพงเกินไปว่ะนะหลักๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ID คุณเดียโบเนี่ยเติบโตไปประมาณไหนแล้วนะเดี๋ยวให้ดูขุนพลก่อนนะครับตอนนี้ ตัวละครลิโป้ครับ อันนี้คือ6ดาวเพชรตันเลยนะครับพลังตัวเดียวเนี่ยนะประมาณ59ล้านแม่งแบกทั้งทีมแล้วความโกงของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยใน late game เนี่ยมันจะมี skill ดูด buff อีกฝ่ายเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะดูด buff ฟับมานี่คือตายห่าทั้งทีมได้เลยภายในแค่แบบลงมาเพราะฉะนั้นในอนาคตนี่คือโกงแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็เลื่อนขั้นนี่คือตันสุดข้อแล้วบวกตัวของพลังชีวิตพลังป้องกันพลังโจมตีนะ 11,588% นะครับคือบวกสุดแล้วแล้วก็ระบบใหม่ที่ปลดล็อกก็คือระบบฝึกฝนเนาะก็อัดมาเป็นขั้น2นะครับอันเนี้ยเหมือนไม่ค่อยมีของให้ซื้อแล้วก็ปลุกพลังยังไม่ปลดล็อก แล้วก็เรื่องอาวุธนี่คือเป็น status ของเผ่าตัวของ ตัวกองทัพทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นสีชมพูทั้งหมดนะอาวุธเนี่ยบวก12แต่คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ปลุกขั้นนะเพราะว่าถ้าปลุกพลังเนี่ยมันจะได้โบนัสอัตราคีมาแล้วก็พลังโจมตีใช่ไหมแต่ปัญหาคือมันต้องใช้อาวุธที่มันเป็น ระดับสีชมพูอ่ะมันค่อนข้างเปลืองผมก็เลยบอกคุณเนโบว่าเราไปไล่เอาอาวุธสีชมพูใส่ให้ทุกตัวก่อนดีกว่าประมาณนั้นนะครับอันนี้คือลิโป้ของตัวละครของเขาเนาะแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวของ มารเตียวเซียวนะครับก็ระดับ 5 มงกุฎนะครับหลักๆคุณเดโบบอกว่าจะทำตัวนี้ให้ตันก่อนค่อยไปไล่ทำตัวอื่น ตอนนี้คือใส่ของเป็นสีชมพูเนี่ย3ชิ้นสีแดง1ชิ้นนะครับแล้วก็พลัง14ล้านเลยนะค่อนข้างเยอะนะครับเลื่อนขั้นเนี่ยนะอีก1ขั้นก็จะเป็นดาวมงกุฎซึ่งมันยากตรงดาวมงกุฎนี่แหละเพราะว่าถ้าผ่านดาวมงกุฎไปได้นี่คือระดับดาวปีกค่อนข้างง่ายแล้วก็ต่อมาระดับดาวเพชรนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเลยคือต้องก้าวข้ามไอ้ตัวเนี้ยไปให้ได้นะครับก็คือมงกุฎนะแล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้เพิ่มขั้นเลยนะครับปลุกพลังยังไม่มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัวของม้าเฉียวคุณเดบอกว่าเฮ้ยทำมาใช้แม่งโหดเหมือนกันนะเหลือ2ตัวสุดท้ายกับลิโป้อะพลัง12ล้านนะครับของนี่คือเป็นง่อยๆเลยสีทองกับสีแดงนะครับแล้วก็เลื่อนขั้นนี่คือเป็นระดับดาวปีก2ดาวนะแล้วก็ status ขั้น1นะครับปลุกพลังยังไม่มาเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเตียวฮุยเทพเนาะมีสีแดง4ชิ้นแล้วก็สีชมพู1ชิ้นนะครับแล้วก็ค่าพลัง4ล้านบอกเลยว่าเอามาแค่หายเฉยมันตายเกิดได้แต่ตอน late game มันเก่งมากนะคุณเดโบบอกว่าเซิร์ฟเวอร์จีนนี่คือไม่มีไม่ได้มันมีตายเกิดนะครับแล้วก็ปลุกพลังนี่คือเป็นระดับ1มงกุฎตอนนี้แล้วก็ฝึกฝนเลื่อนเป็นขั้น1ธรรมดานะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเล่าปี่ครับเล่าปี่นี่คือพลัง 3.8 ล้านสีแดง4แล้วก็สีทอง1นะครับแล้วก็เลื่อนขั้นนี่คือเป็น1มงกุฎนะครับยังไม่ค่อยได้ปั้นเผานี่เท่าไหร่ ฝึกฝนเนี่ยเป็นระดับขั้น1ปลุกพลังยังไม่มานะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตอนนี้ตัวละครเล่นหลักๆเนี่ยจะประมาณนี้แต่ว่าสังเกตเห็นไหมครับทำตัวของหลิงฉีเนี่ยทำมาก็คือเอามาปลดล็อกสายสัมพันธ์มันจะมีแบบปลดล็อกสายสัมพันธ์ที่มันเป็นตัวของ พันธะ ของ3ตัวก็คือมีลิโป้มีเตียวเซียนแล้วก็มีลูกลิโป้นะนี่มันต้องทำให้ตัวละครถึงดาวปีกมันจะบวก status ให้ทุกตัวละครทั้งเลือดพลังโจมตีพลังป้องกันโคตรเยอะนะครับ อัพมาทีหนึ่งนี่คือขึ้นเป็นล้านน่ะเพราะฉะนั้นก็คือหลักๆมันต้องบังคับไล่ปลดทุกตัวให้ตามเนี้ยแล้วเราค่อยย่อยของคืนอัพไปครับอัพไปนะแต่สุดท้ายคือเราสามารถ reset ของคืนได้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรตราบใดที่เรายังไม่ปลุกพลังเพราะฉะนั้นคือควรทำทุกตัวให้ขึ้นแล้วก็มาปลดพันธะให้หมดนะครับอันเนี้ยในส่วนตัวของตัวละครเนี่ยจะประมาณนี้แล้วก็ระบบใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นในส่วนตัวของระบบสาวงามนะครับ ระบบสาวงามเข้ามาวันนี้เลยวันที่3เนาะคุณเนโบน่าจะใช้เป็นตัวนี้นะครับปลุกพลังมา2อัน แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเพิ่งอัพมาเหมือนกันปลดล็อกอีก1 skill แล้วแหละนะครับ หลักๆคือมันเป็นคล้ายๆกับตัวของจูจูสึไคเซ็นน่ะที่แบบเป็นไอดอลใช่ไหมซึ่งตัวไอดอลของจูจูสึแม่งบวกพลังโคตรเยอะแต่ว่าตัวของสาวงามเนี่ยบวกพลังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีโปรโมชั่นให้เติมนะครับนะหลักๆคือตัวละครเนี่ยจะมีประมาณนี้แล้วก็เรื่องของหอคอยนะครับ หอคอยปัจจุบันเนี่ยเป็นหอคอยชั้นที่374พลังนี่คือประมาณ 122 ล้าน พลังเรานี่คือประมาณ 95 ล้านอ่ะหลักๆนี่คือเอาเรื่องเหมือนกันนะครับด่านนี่คือเอาเรื่อง แล้วก็ลิปโป้อีกอย่างหนึ่งที่มันโกงคือถ้าอีกฝ่ายเลือดเหลือต่ำกว่า 20%อ่ะจะเป็นอมตะหรืออะไรก็ตาม คือมันบังคับตายเลยไงเพราะฉะนั้นคือยิ่ง late game นี่คือโอ้โห skill นี่คือเวอร์วังอลังการ แต่นี่คือโดน CC skill ปังนะเห็นไหมฆ่าตายเด้งเลือดครับ แต่ว่าโอ้โหไปเจอลูกตัวเองฟันเละเลย นี่โดดแหลงล้วงหลังอ่ะตีตายดูดเลือดเนี่ยเห็นไหมดูด buff มาฟันเข้าไป อ๋อไอ้นี่คือถ้าแบบมันใกล้ตายอีกรอบหนึ่งอ่ะเราตีมันจะเด้งเลือด skill หน่อยพี่ skill หน่อยพี่ชายเอ้ยดูดเลือดมาโอเคเยี่ยมปังเข้าไปฟันเนี่ยสังหารเลยครับเป็นไง เลือดเหลือ 20% นี่คือตายครับตายเลยเก่งแค่ไหนคือถ้าเราตีต่อคือเราแพ้นะแต่ว่าอันนี้คือชนะครับแล้วก็ด่าน คุณเอโบบอกว่าโอ้ค่อนข้างมันกับการกดแพ็คทำตัวเหลือเกินแต่ว่าโชคดีที่มันมีอัพแค่ประมาณ6ดาวเพชรไม่งั้นหนักกว่านี้อีกนะแต่ว่าน่าจะมาตึงๆตรงที่มันเป็นตัวของปลุกพลังอีกทีหนึ่งนี่แหละนะครับเพราะว่าพลังของเซิร์ฟเวอร์4เห็นเพื่อนๆบอกว่าตัวลิปโป้ตัวเดียวนี่คือพลัง800ล้านโอ้โหเหลือจะเชื่อพลังรวมทั้งหมดประมาณ 2,500 ล้านผมนี่แบบ คุณพี่คือยังไงครับเนี่ยนะครับนี่ ชนะได้ไหมอุ้ยโอเคเหลือเลือดต่ำกว่า 20% ไหม สังหารตายฟึบ เอ้ยพี่ไอ้เหี้ยฮิวโอ้โห มันเด้งเลือดสู้ดิพลังด่านเยอะครับแต่ว่าเมื่อกี้เราฟุกชนะมาได้อันที่จริงเราเล่นต่อได้แหละแล้วก็ปัจจุบัน PVP นะครับสนามฝึกเนี่ยคืออันดับ2นี่คือเขาโหดอุ้ยเดี๋ยวอ๋อ100ล้านอันนี้พลังรวมทั้งหมดของเรา110ล้านของเขาพลัง100ล้านแต่ว่าหลักๆคือถ้าพลังทีมเนี่ยประมาณ89ล้านของเราประมาณ96ล้านประมาณนี้คือตอนแรกที่เราแบบสู้เขาไม่ได้เลยเพราะมันเป็นอมตะใช่ไหมแต่พอทำของมาตราบใดที่ลิปโป้ยืนได้นี่คือ จัดหนักได้หมดเลยนะครับนี่พลังก็เลเวลต่างกันประมาณ4เลเวลนะครับ แล้วก็นี่ตัวตึงเขาเลยตัวตึงเลยไอ้เหี้ยเตียวก๊กกูเหลือจะเชื่อนะมา สู้กันหน่อยลิปโป้ดูด buff แต่ว่ายังไม่ได้แรงเข้าเซิร์ฟจีนนะ แต่ว่าตอนแรกนี่คือเอาไม่ไหวอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย เราเก่งตัวเดียวไงปังเข้าไปฟันไหม ฟันไหมอุ้ยติดแข็งโอเคเราดูดครับเห็นไหมฆ่าตายดูดเลือดปังเข้าไปอีกรอบนึงนี่ไงนี่ไงล่ะอมตะใช่ไหมอมตะคืนแต่ว่าถ้าเราอุ้ยเหี้ยติดแข็งลิปโป้ลิปโป้ลูกรักกูโอ้โหตายไอ้เหี้ย <laughs> มันมีแบบนี้อยู่นะ ซีซีคือเราเก่งตัวเดียวไงแต่แบบมันยังไม่ได้แบบสุดขนาดนั้นถ้าสมมติสุดเหมือนเซิร์ฟ นี่คือดูดเปี้ยงเดียวคือหายเลย อันนี้เราโดน CC ด้วยไง แล้วก็ยังทำเตียวเซียนมายังตึงไม่พอครับ ตอนนี้คุณเดโบไล่ทำแค่แบบตัวของลิโป้สุดแล้วก็เดี๋ยวรอเตียวเซียนต่อนี่เตียวเซียนอีกฝ่ายตายใช่ไหมเพราะว่าเตียวเซียนอ่ะมันมี skill CC ที่แบบตีหลายๆรอบแล้วมันเด้งขึ้น คือหลักๆเลยไอตัวเตียวก๊กนี่คือ ถ้าสมมุติจะสู้กับเตียวเซียนนี่คือแป๊บเดียวตายเลยครับ เพราะว่าเตียวเซียนมันปั่นทีเดียวโล่อมตะหายอ่ะ อุ้ยเฮีย มึงโหดเกินไอ้เฮียเอ้ยเตียวก๊กของแท้เว้ยโอ้พลังตัวเดียว56ล้านครับอ่ะพอๆกับลิโป้เราเลยโอ้โห ไอ้ที่เอาเรื่องจัดเลยว่ะโอ้มาก็ผมต้องไปบอกให้คุณเดียโบทำเตียวเซียนมาแก้มาแล้วเพราะเตียวเซียนนี่คือฟันทีคือหายไปเลยโอ้โหแม่งตัวอมตะนี่คือน่ารำคาญจริงนะคือหลักๆผมคิดว่า ควรเอาตัวลิโป้ไปไว้ข้างหลังแต่คุณเดียโบเอามายืนหน้าเลยนะอันนี้คือเตียวเซียนแม่งลำทีแบบตายห่าหมดอะ หลักๆเราเหลือลิโป้ตัวเดียวเลยไง คือแม่งสู้สุดใจเกินอะโอ้โหไอ้เหี้ยโดนฮงโดนฮิวโดนสตัน โดดหน่อยพี่ปังลอย เราโดนซีซีมันด้วยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยพลังเราที่หนึ่งเรายังอัดสู้ไม่ได้เลยนะ ไอ้เตียวก๊กนี่เอาเรื่องว่ะ อ๋อเดี๋ยวเหมือนพลังเขาน่าจะเยอะกว่าเราปะ เพราะว่าตอนแรกผมนึกว่าพลังเรา เยอะกว่าแต่ผมเพิ่งมาดูเมื่อกี้พลังเขาประมาณ100ล้านอ๋อแสดงว่าเขาไปแอบทำของมาเพิ่มครับ อ๋อ คุณเดียบอกว่าเฮ้ย ถ้าสมมติเขาตึงเดี๋ยวเราอัดต่อเหมือนกันโอ้โหเพราะว่าแบบเมื่อวานอะที่รีวิวอะคือตอนผมไปบอกคุณเดียโบใช่ไหม อ่ะ คุณเดียโบทำของแล้วก็มาไล่ตบเขาแต่ว่าคราวเนี้ยเขาพลังเยอะกว่าเรา5ล้านแล้วว่ะไอ้เชี่ยผมว่าแล้วว่ะ แม่งเซิร์ฟนี้สุดเกินเปล่าวะเพื่อน มึงสุดเกินไหมอะ Holy shit ตอนแรกผมว่าจะรีวิวก่อนที่แบบมันจะแบบ ดันพลังไปไกลกว่านี้นะเพราะว่าตอนนั้นเขาพลังประมาณ45ล้านใช่ไหมเรา30ล้านแล้วคุณเดโบอัดมาเป็น60ล้านเว้ยแล้วคราวเนี้ยเขาอัดขึ้นมาคุณเดโบก็อัดขึ้นแห้งตีกันไม่สิ้นสุดโอ้โห โหดเกินโหดเกินนะเซิร์ฟนี้โอ้ได้ดูแบบตึงๆตีกันแน่นอนนะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แหละกันเนาะก็เดี๋ยวรอปลดล็อกระบบแล้วก็เดี๋ยวรอดูเตียวเซียนตันได้เลย <laughs> กูดูทรงแล้วเตียวเซียนตันแน่นอนแต่ว่าเหตุผลที่หลักๆที่ตัวละครเขาชนะเราเพราะว่าม้าเฉียวเรามันเป็นตัวธรรมดาน่ะยังไม่ได้เอาออกคือค่าพลังมันเยอะจริงนะแต่ status มันต่างกับตัวอื่นแต่ว่าหลักๆเนี่ยคุณเดียวบอกว่าเดี๋ยวทำเตียวเซียนให้ตันเลยแล้วค่อยไปไล่ทำหลักๆเนี่ยน่าจะทำเล่าปีเตียวฮุยแล้วก็ตัวของจูกัดเหลียง อีกทีหนึ่งนะผมเชียร์ให้ทำจูกัดเหลียงเพราะว่ามันป่วนกว่ามันเป็นสายเวทที่แบบ stun ได้ warp ได้ ฮิวเลือดตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ